เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาชมรถไฟกันที่สถานีชุมทางแก่งคอย วันนี้เรามามุมยากกันหน่อยนะฮะ นี่ครับเราพาท่านผู้ชมนะครับมาชมรถสินค้าและรถโดยสารที่ชุมทางแก่งคอยนะครับ อากาศกำลังดีเลยนะครับผม ขณะนี้นะครับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่21นะครับเป็นด่วนพิเศษดีเซลรางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เสริมการโดยสารมาทั้งหมด4คันถ้วน4คันถ้วนเลยนะฮะ ออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยครับจอดสถานีถัดไปเป็นสถานีปากช่องและก็นครราชสีมานะครับ โอ้โห มาแล้วนะครับรถจากดีเซลนิกาชิหมายเลข4507ไม่รู้นะครับว่าไปไหน ขณะเดียวกันนะครับขบวน51 51ออกจากชุมทางแก่งคอย ขบวน542นะครับเปลี่ยนเวรพครชค นี่นะครับขบวน551ออกไปแล้วเป็นรถสินค้านะครับที่บอกไปข้างต้นเลย ย้อนแสงกันฉ่ำๆครับผมเพราะว่ามาถ่ายกันตอนช่วงเช้านะครับ ขบวน51เครื่องหมายท้ายเรียบร้อยออกชุมทางแก่งคอย ขบวนถัดไปที่กำลังจะผ่านหน้าเรานะครับ542โอ้ยามเช้านี่คลึกครื้นมากๆเลยนะ มาแล้วนะครับขบวนรถสินค้าที่542เป็นน้ำมันใสจากอุบลนะครับ โอ้โห เข้าชุมทางแก่งคอย นะครับ และก็จะไปส่งน้ำมันที่บ้านปอกแป๊กนะครับ มาชมกันนะครับ น่าจะเป็นการสับเปลี่ยนตัดรถด้วยนะครับ ไปครับ ปิดท้ายด้วยบพหไททานิกหมายเลข51007 โอ้โห ไปแล้ว ไปบ้านป๊อกแป๊กนะครับป๊อกแป๊ก ขณะนี้เวลา 9:01 น.นะครับ ที่สถานีผาเสด็จนะครับ ตอนนี้มีดีเซลเปล่าวิ่งเข้าสถานีผาเสด็จทางหลีกนะครับ เพื่อรอหลีกรถสินค้า อ่านซ้อม 4208 ไปแล้วจอด อ่านซ้อม 4208 นะครับ ก็เตรียมไปทำขบวน 52 นะครับ เที่ยวที่ 2 ที่สถานีรถไฟปากช่อง ขณะนี้นะครับผมเป็นเวลา 9 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ 9:30 น.นั่นแหละนะครับ ขบวนรถสินค้าขบวนที่ 558 58 จากหนองคายไปทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ กำลังจะผ่านสถานีผาเสด็จทางประธาน QSY 5239 เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ คาดว่าน่าจะขนปุ๋ยเคมี นะครับ ไปที่ท่าเรือ แหลมฉบังนะครับ ใช้เป็นแคร่เบอร์62ด้วย น่าจะขนมาหนักนะครับเป็นรถเที่ยวล่องด้วยนะครับ ก็จอดผาเสด็จแล้วก็ออกแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเที่ยวแรกนะครับผมวันนี้ก็จะมีตัด2เที่ยวนะครับที่สถานีปากช่องนะฮะ นี่นะครับสถานีไปทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นมาบกระเบาไปที่กรุงเทพหัวลำโพง ด้านขวาจะไปหินลับนะครับไปอุบลหรือโคราชนั่นเองหรือหนองคายนะฮะ ไปเลยครับขบวน558ยาวมากฮะ มทตเบอร์62014ปิดท้ายไป ขบวนรถเร็วที่135ปลายทางอุบลราชธานีครับ นี่ครับเจ้า CK5 ดีเซนเป่าพหุสมบูรณ์นะครับมาแล้วนะครับเตรียมพ่วงกับขบวน517นะครับผม เป็น ADC ครับจำนวน 2 คันต่อกันแบบผู้สมบูรณ์นะครับรฟท.เราไม่ค่อยใช้นะครับเอกชนจะใช้กัน
เลขคู่อ่ะ
เป็น
ไอ้ได้ข้างหลัง
70101R ขนาดเดียวกัน ไปครับเราค่อยๆแพนกันไปเราจะเห็นขบวน528นะครับกำลังเข้ามา528จากอุบลราชธานีปลายทางสถานีหินลับนะครับไหลลงโค้งมาแล้ว เข้าสู่ย่านสถานีหินลับนะครับซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวน528นะครับ528เที่ยวนี้เป็น528ถังเปล่านะครับจากสถานีอุบลราชธานีนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีรูปร่างคล้ายกับรถน้ำมันนะครับแต่จริงๆมันเอาไว้ขนปูนผงนั่นเองนะครับ ของบริษัท TPI โพลี ตอนนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่เอกชนที่มีรถเป็นของตัวเองแล้วก็ดัดแปลง รูปถัง ของรถเป็นของตัวเองก็คือบริษัท TPIPL นะครับที่สังเกตเห็นกันได้ TPIPL นี้นะครับณทุกวันนี้ก็ จะมีวิ่งแค่สายอีสานกับสายเหนือนะครับสายใต้ไม่มีเห็นแล้ว มีบทตเบอร์62นะครับ มาด้วยซึ่งเลข4ด้านหน้านั้นคือเป็น เลขประจำบริษัทนะครับที่จดทะเบียนกับการรถไฟนะครับ อันนี้เป็นปูนถุงนะฮะ เป็นตู้ขนาด10ฟุตจำนวน4ตู้วางอยู่บนบทตคันเดียว ปิดท้ายด้วย รถปชสนะครับ โอ้ยไปแล้ว
พอแล้ว
มาแล้วนะครับขบวนรถสินค้า บรรทุกปูนนะครับขนปูนขบวนที่517นะครับกำลังตั้งขบวน ที่สถานีหินลับทางที่3นะครับ
ราชแล้วพี่ โอเคไม่แพงเดี๋ยวเรา790 790มาเมื่อนี้
ทำไมมันไม่เอาไปวิ่งใช้ที่อื่นบ้างอ่ะ
ก็เขาซื้อที่แบร์ซื้อของตัวเองอ่ะ
อ๋อ
รถธรรมดา 234 จากสุรินทร์นะครับปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง มาแล้วนะครับขบวนรถสินค้าขบวนที่517มาแล้วนะครับขบวนรถสินค้าขบวนที่558 58นะครับคาดว่าน่าจะเป็นเที่ยวที่2นะครับมาจากสถานีปากช่อง มีดีเซลเปล่ามานะครับผมที่ช่วยงานรถพหุเมื่อเช้ามานะครับก็กลับสู่สถานีหินลับนะครับเป็น 70101 คันแรกของ SDA4
จะได้มุมไม่ซ้ำกัน
ขณะนี้นะครับเวลา 15:20 น.ขบวน 136136 จากอุบลราชธานีนะครับปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังผ่านผาเสด็จพักแล้ว มาแล้วครับผมขบวนรถเร็วที่136จากอุบล ผ่านไปแล้วนะครับ